สวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกท่านครับผม zenzozay แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันในช่วงของของเล่นเกมเมอร์นะฮะเราก็มี mechanical keyboard มาแนะนำอีกตัวหนึ่งฮะนั่นก็คือตัวนี้เลยครับ mechanical keyboard ที่มีชื่อว่า Pentagonz Dullahan ตัวนี้นี่ครับคือคีย์บอร์ด Mechanical ของเราอีกตัวหนึ่งที่เขาส่งมาให้เรา review กันนะฮะก็ของ Pentagon ดูซิว่ามันมีอะไรกันบ้างหน้ากล่องเขาบอกไว้เลยว่า Premium Protection ก็คือคุ้มครองประกันเนี่ยในวงเงิน 100,000 บาท คือไม่ได้แค่คุ้มครองแค่ตัวคีย์บอร์ดเขาอย่างเดียว แต่คุ้มครองในอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ของเราด้วยทั้งหมดเลย ถ้าอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ของเราส่วนไหนพังเพราะว่า gaming gear ของเขาเนี่ยเขาจะชดเชยให้ด้วยในวงเงิน 100,000 บาทนะฮะระยะเวลา 1 ปี รับประกัน 1 ปีนะครับ มีเป็น blue switch ตัวนี้เป็น blue switch นะ แล้วก็มีไฟ RGB ให้เล่นให้ปรับสีเล่นทั้งหมด 18 แบบเลยนะ หลังกล่องก็เป็นข้อมูลของเขาข้อมูลสเปคของตัวคีย์บอร์ดของเขานะ โอเคมาเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับว่าในกล่องนี้มันมีอะไรบ้างนะ เดี๋ยวเปิดกล่องมาก่อนเลย จริงๆเราก็แกะมาแล้วแหละ เพราะว่าเราเอามาลองใช้เองจะได้รู้ว่าคีย์บอร์ดเขาเป็นยังไงกันบ้างกดมันไหมนี่ อันนี้ก็จะเป็นตัวคีย์บอร์ดของเขานะ มาเดี๋ยวในส่วนนี้ในรายละเอียดต่างๆ มันจะมีอะไรบ้างนะฮะมาเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกัน เอาละครับนี่คือคีย์บอร์ด Pentagonz Dullahan นะ จะเห็นมีฝุ่นเล็กน้อย อันนี้อย่าไปสนใจครับ มันเกิดจากการที่ว่าเราเอามาลองใช้แล้วเผอิญว่าติดใจก็เลยได้ใช้มันเยอะไปหน่อย มันก็เลยมีฝุ่นมีอะไรจับค่อนข้างจะเยอะนะฮะ มาดูหน้าตาดีไซน์การออกแบบของมันดีกว่าเรื่องฝุ่นอย่าไปสนใจมันเลยดีกว่านะ ตรงส่วนของ keycap นี้นะ keycap เขาก็มีดีไซน์ลูกเล่นฟอนต์อะไรของเขานิดๆหน่อยๆ มีปรับไฟลูกเล่นปรับไฟอะไรได้เยอะแยะมากเลย เป็นไฟแบบ RGB ตรงส่วนนี้เขาเป็น plate นะ เป็นเพจเป็นเหล็กนั่นเอง เนี่ยเป็นเหล็กหมดเลย แถบนี้จับไปนี่เย็นเจี๊ยบเลยนะ โดยรวมหน้าตาของคีย์บอร์ดเขาเนี่ยที่เราเห็นเลยคือดีไซน์เขาจะไม่หวือหวาอะไรมาก เห็นตรงขอบนี้ไหม ขอบที่เขาจะไม่หวือหวาอะไรเลย คือเขาจะเป็นแบบว่าแค่เหลี่ยมๆมนๆนิดนึงอะไรเงี้ย เป็นดีไซน์แบบ standard มากเลย แต่ว่าเขาจะตัดขอบโครเมียมด้านข้าง ก็จะดูหรูหราขึ้นนิดนึงนะ อันนี้เขาก็มาแบบสไตล์เรียบๆเลย ตรงนี้นี่เป็นเพจหมดเลยนะฮะ เนี่ยเป็นเพจหมดเลย เป็นเหล็กหมดเลย เหล็ก สายเขาก็ใช้เป็นสายถัก นี่เป็นสายถักแบบนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ ปุ่มมีโลโก้ Pentagon แล้วก็ใช้ปุ่มพวก numpad key lock num lock key lock caps lock อะไรพวกนี้ใช้เป็นสีเขียว แล้วก็ถามว่าตัวคีย์บอร์ดนี่น้ำหนักเป็นยังไงบ้างก็ ค่อนข้างหนักนะ ฟังจากเสียง ความหนักแน่นเขานี่ หนักเอาเรื่องอยู่นะ ก็ถือว่ามีน้ำหนักนะ มาดูด้านใต้ ตรงด้านใต้นี่ก็จะเป็นพลาสติก เป็นพลาสติกนะฮะ แล้วก็ตรงขาก็ปรับขึ้นได้จริงๆ ตัวคีย์บอร์ดนี่ค่อนข้างจะสูงอยู่แล้วนะ ตัวคีย์บอร์ดเขาเนี่ยค่อนข้างจะสูงอยู่แล้วอ่ะ แล้วก็มีขาให้ปรับเสริมขึ้นได้อีก เผื่อถ้าใครบอกรู้สึกว่ามันสูงไม่พอ จัดไป ดูขา นี่ ขาก็ดูไม่ ดูมีดีไซน์มีลูกเล่นของเขาอยู่เหมือนกันนะ นี่ดูดีไซน์ดี ดูสวยงาม ด้านหลังบอกว่าอะไรบ้างเนี่ย Dullahan Design in Japan Made in China We are Gaming Weapon ของ Pentagon โอเค นี่ก็คือด้านหลัง หลังจากตั้งขาตั้งไปแล้ว มันก็จะเป็นสภาพประมาณนี้ฮะ รายละเอียดการดีไซน์ของมันก็จะประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวมาดูตรงส่วนของ Keycap Keycap ก็ปกติเป็นขนาดมาตรฐาน เอาอะไรมาเปลี่ยนก็ได้ของ Mechanical ตัวนี้เขาใช้เป็น Mechanical Keyboard Blue Switch Blue Switch นะ ก็ 2 จังหวะ เสียงค่อนข้างจะแจ๊ะหนักมาก อ๋อ ลืมบอกไปว่าตัวนี้เป็นของ ottemu เป็น blue switch ของ ottemu นะ เสียงค่อนข้างจะแจ๊ะมาก แล้วก็ดูจังหวะ ค่อยๆ กดอย่างลงไปแล้วก็แจ๊ะ เสียงมันดังแจ๊ะมากฮะ ทีนี้ เอ้า เฮ้ย keycap หาย อ๋อ อยู่นี่ keycap พอกดพร้อม keycap นะ เสียงมันก็จะแจ๊ะแจ๊ะประมาณนี้ เสียงคือแบบเสียงมันสะใจมากเลยอ่ะ เห็นไหม มันดังสะใจแล้วก็เป็นเสียง2จังหวะอย่างนี้ มี2จังหวะกดลงไปแล้วค่อยแจ๊ะ อ่ะ ประมาณนี้นะ เสียงก็ประมาณนี้ สามารถปรับไฟได้หลายแบบ FN ชึบ นี่ ปรับไฟในตัวได้เลย เอาเป็นว่า เดี๋ยวเราลองเล่นในโปรแกรมดูดีกว่า แล้วก็ดูว่ามันจะมีไฟแบบไหนให้ปรับบ้างนะ นี่ครับตัวซอฟต์แวร์ของเขานะฮะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้เลย Pentagonz Dullahan กดเข้าไป มีอะไรบ้าง อันนี้คือหน้าต่างของเขาทั้งหมดเลยนะฮะ ก็มีการกำหนดค่าโปรไฟล์ เอาแบบ 1 2 3 ว่าไง Macro Manager ก็คือสามารถ set macro ได้เต็มที่ set macro ได้ปกติเลยนะ ทีนี้มาดูตรงส่วนของไฟครับ นี่ช่องนี้ก็จะเป็นส่วนของไฟ มีให้ปรับ นี่ทุกแบบเลย ดูอันแรกก็จะเป็นแบบ wave อันนี้คือตัวอย่างใช่ไหม Apply อันนี้คือตัวอย่าง อ่ะ เปลี่ยนสี สีแดง โอเค ดูหน้าจอในโปรแกรมนะ รวดแบบรวดเร็วมากอ่ะ แบบปุ๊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 บเลย speed เขาเร็วมากเลย แต่พอมาดูหน้าตัวคีย์บอร์ด ค่อยๆไป ค่อยๆไป อ่ะ speed มาลูก มันค่อยดูเร้าใจขึ้นหน่อย นี่ speed สุด อันนี้ speed สุด wave ปรับ speed ได้ ปรับโทนสีได้ อ่ะ สีเขียว สีน้ำเงินก็ได้ สีน้ำเงิน นี่ น้ำเงินเหมาะกับแบรนด์ Pentagon แบรนด์เขาเป็นสีน้ำเงิน ปรับทิศทางได้ ไปซ้ายไปขวา โอเค ตัวแรกเป็น wave นะ ตัวที่2ก็ wave 2มี wave แบบที่2ฮะ สังเกตไหมว่าต่างกันยังไง wave แบบแรกกับ wave แบบที่2 wave 1 wave 2มันจะดูเร็วกว่า มันจะมาเป็นคลื่นเลยอ่ะ อันนี้อันแบบที่3นะ เซตเป็น colorful ดีกว่า ดูน่าตื่นเต้นกว่าเยอะ จะได้ดูออกดูเข้าใจง่ายกว่า colorful อันนี้แบบที่3แบบ twist ก็คือหมุน หมุนวนๆ เลือกสีได้เหมือนกัน เนี่ย สีทองนะ สีทอง ก็จะดูอลังการนิดนึง twist อ่ะ ไปแบบที่4แวบ แบบที่4ไม่สามารถปรับสีได้นะ แบบที่4นี่ cycle คือยังไงอ่ะ คือแบบจะกระพริบมาทุกสีเลยอ่ะ RGB อ่ะ แบบที่5 bleeding bleeding ก็แบบหายใจ หายใจเข้า หายใจออก colorful สิ เป็นไง เป็นไง กระพริบทีเดียวพร้อมกันหมดเลยทุกปุ่ม แต่มาเป็นสีแบบ RGB อ่ะ แบบที่6ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นอยู่ตรงกลางปุ่ม O เห็นไหม สีน้ำเงิน แล้วก็ไล่สีออก สีฟ้า สีเขียว สีเหลือง สีแดง ก็สวยดี center แบบที่7 tail แบบที่7 tail คืออะไร ต้องกดหรือเปล่า What อันนี้ลาย tail เดี๋ยวก่อน กลับมาที่ tail ครับ tail คืออะไร อ๋อ นี่ไง tail คือกดปุ่มไหน ปุ่มนั้นมา Ripple Ripple คืออะไร Ripple คือกดปุ่มไหน ปุ่มนั้นก็มาเหมือนกัน แต่ไม่ได้มาแค่ปุ่มเดียวมาทั้งแถวเลย เอาไว้เล่นเกมเต้น <laughs> สนุกว่ะ Firework Firework นี่แปลว่าพลุ มันก็มาแบบเรื่อยๆของมันเลย มันจะมาทางไหนมันก็มานะ มาจากช่องไหนก็มา จริงๆ ถ้าหรี่ไฟนี่น่าจะเห็นสวยขึ้น Hyponize เฮ้ย Ice Notice High Notice เหมือนไฟปีใหม่อ่ะอันเนี้ย เหมือนไฟต้นคริสต์มาสวันปีใหม่อ่ะ ต่อมาเป็น Line Work Line Work ก็ไล่ๆลงมาอย่างนี้ ค่อยๆลงมาทีละช่อง ต่อมา Up and Down <laughs> ตั้งชื่อว่า Up and Down นะ Up and Down ขึ้นลงขึ้นลง อันนี้เป็น Vortex อุ้ยสวยอันเนี้ย ดูดิ มันวิ่งบนจากข้างบนข้างล่างแล้วก็มารวมกันตรงกลางเห็นไหม เฮ้ย น่ารัก Vortex ผมนี่ชอบเลยฮะ เดี๋ยวลองดูสีอื่นบ้าง สีน้ำเงิน ง้อ สีของ Pentagonz ต้องเป็นสีน้ำเงิน อีมีกระจายออกด้วย มันรวมกันตรงกลางก่อน แล้วค่อยกระจายออก วาบ อันนี้น่าจะเป็นสี ตัวต่อมา Raindrop Raindrop ก็เป็นฝน อ่ะ เลือกสีแบบมัวๆด้วย ฝนตก ฝนตก Diagonal คืออะไรวะ Diagonal ก็คือเป็นสีติดค้างใช่ไหม มีให้เลือกสีจะเอาสีแบบโทนไหนยังไง โอเค ตัวต่อมา Hard Work ทำงานหนักเหรอ เป็นคลื่นไล่ไปไล่กลับ แต่เป็นคลื่นที่แบบว่าหลากสีด้วยนะ สีเหมือนลูกกวาดดี Gravity Gravity นี่เป็นเริ่มจากตรงนี้เหมือนกับ center แต่ว่ามันกระจายออกด้วย เห็นไหมวาบ วาบ วาบ กระจายเข้าก็ได้นะ วาบ วาบ โอเค Gravity เสร็จปุ๊บ Custom Light อันนี้ก็คือปรับแสงเองเลย อยากจะปรับให้อะไรมันอยู่ตรงไหนก็เต็มที่เลยนะฮะ มาเดี๋ยวมาลองเล่นกันสักหน่อยดิ WASD ตอนนี้เป็นสีน้ำเงินใช่ไหม สีแดง อ่ะ สีแดง GHJK มีอะไรอีกมั้ง แดงทุกอัน แดง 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 เสร็จปุ๊บก็ ชมพู เออ นี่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  เซน เฮ้ย มันตั้งไม่ได้แล้วว่ะ มันขาด ได้ไหมมันไม่พอ มันออกมันดูไม่รู้เรื่องแล้ว อันนี้เป็น Z อันนี้เป็น E อันนี้ก็อะไรก็ไม่รู้แล้วมั่วแล้วทีเนี้ย แต่ว่าเอาเป็นว่ามันใช้ได้ครับ ตอนนี้มันตรงตามที่เราตั้งเป๊ะเลยนะ เห็นไหมเป็นสีชมพูกับสีแดงรวมกัน <laughs> นี่ตั้งอะไรวะเนี่ย โคตรไม่มีศิลปะเลย อ่ะโอเค นี่ก็จบละหมดทุกโหมดแล้วเนาะที่เราลองตั้งไฟดู อันนี้ก็คือ reset to factory factory default เริ่มค่าเริ่มต้นใหม่ทุกอย่างเลย ไม่มีอะไรละ ที่เหลือก็ USB report rate ตั้งได้ว่าจะให้ report rate เท่าไหร่ก็ default มันอยู่ที่ 1,000 ก็จัดไป 1,000 เฮิรตซ์แหละ เร็วที่สุดละ นี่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 แถมให้อีกอัน แถมให้อีกอัน เลเก้ฮะ สายเขียว แดงเหลืองเขียว จัดไป สายเขียวจงเจริญฮะ โอเคครับ แล้วนี่ก็คือคีย์บอร์ดPentagonz Dullahan นะครับของเราที่เราเอามา review ให้ดูกันนะฮะ ถ้าชอบใจกันก็ราคาก็ใน JB ลงขายอยู่ที่ 1,790 บาทนะฮะ ก็ตามนั้น ส่วน driver ของเจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ย สามารถเข้าไปโหลดได้ในเว็บของ Pentagon นะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านใต้ ถ้าเกิดถูกใจชอบใจกันการ review ของเราอย่างนี้นะฮะ อย่าลืมช่วยกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะฮะ แล้วก็ฝากผลงานเกมไว้ด้วยเช่นเคยนะฮะ พวกนี้ก็ถือว่ามีอะไรดีๆ เราก็มาแนะนำให้กันนะเนาะ โอเค ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม ไปแล้ววันนี้ สวัสดีครับ 5